กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะโอ้โหผลิตภัณฑ์วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่ตั้มรอคอย
รอคอยครับแต่ครึ่งเดียวนะครับ
<laughs> นะเอาละค่ะวันนี้น้องเป้นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับน้อง
ะ
ค่ะ
เป้ครับครับผม
สวัสดีค่ะ
พูดยากนะผลิตภัณฑ์ชื่อเนี้ย
ครับ
กวาวเครือขาวและกวาว
อืม
กวาวเครือ
เครือ
เครือแดง
แดง
แดงมัน
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ยากนะ
ครับ
เยี่ยมมาก ไม่ใช่แค่พี่ตั้มรอคอยนะคะพี่มดก็รอคอยด้วยหรือเปล่า
ครับ นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะ
แน่นอน
แอบรอแล้วไม่บอก
ไม่ได้หรอกไหนจัดมาสิยังไง
ครับ มียังไงบ้าง
จัดให้พี่มดก่อนนะคะพี่
ได้
ยังไง
ตั้ม
เลยครับ
ค่ะ
วันนี้
ก็คือคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของกวาวเครือ ก็
ครับ
ค่ะ
จะมี2แบบ
ครับ
ค่ะ
นะคะมาพูดถึงราชินีแห่งสมุนไพรหรือว่า
ราชินี
ราชินีก่อน
อยู่ดีก็ตั้งชื่อให้
อืม
นะคะ หรือ กวาวเครือขาวก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ตัวนี้เราก็ทราบคุณประโยชน์ของเขาดีอยู่แล้ว
กินแล้วอึ๋ม
นะ
ชัดมาก
เดี๋ยวฉันโดนจับแล้วเนี่ย
ชัดมาก
นะคะ ด้วยตัวคุณสมบัติของสารสำคัญจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขามีฤทธิ์ที่จะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ
นะคะเพิ่มความมีน้ำมีนวลให้กับคุณ
อืม
ครับ
ผู้หญิงนะคะ
อืม
พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยในสูตรตำรายาโบราณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่ามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง
ค่ะ คือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ากินแล้วผู้หญิงจะรู้สึกว่าสวย
อืม
ใช่
กินแล้วจะกลายเป็นคนสวยอ่ะ
อืม
ในสำหรับผู้หญิงวัยที่เขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์น่ะ
ครับ
ทานตัวนี้เข้าไปก็จะสวยขึ้น
น้องเป้พูดอย่างนี้ลำบากนะเดี๋ยวนี้วัยเจริญพันธุ์เนี่ย7
อืม
ขวบเขาก็เจริญพันธุ์ละ ต้องกี่ขวบ
แนะนำประมาณ
กี่ปี
ช่วงไหนครับ
บรรลุนิติภาวะขึ้นไป
อ๋อ
นะคะ
18 ปีขึ้นไป
18 ปีขึ้นไปนะ
ครับ
18 20นะให้เลยไป
ก็ ใช่
อ่าครับ
ก่อน
ความจริงเนี่ยเขามีฮอร์โมนของเขาอยู่แล้วล่ะเขาสวย
อ่าครับ
ค่ะ
อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว
ครับผม
นะเราจะมาเน้นเพิ่มให้กับคนที่ฮอร์โมนหมด
อืม
35 up 40 45อย่างที่พี่ชลี
ใช่
อันนี้เติมเต็มเติมเต็ม
ว่า
ใช่เอาตัวนี้ไปเติมเต็มจะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้นอกจากตัวสารสำคัญที่มีกวาวเครือขาวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีพวกสารตรีผลา
ครับ
เคยได้ยินไหม
อะไรนะฮะอีกทีนะครับ
เป็นสมุนไพรสูตร
ตั้งแต่เกิดเพื่อได้ยินนี่แหละตี
เหรอฮะ
ล้อเป็นสูตรสมุนไพรโบราณค่ะ
ผลา
อ๋อ
เป็นสูตรที่เรียกว่าโด่งดังและเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ
อื
นะช่วยดูแลในหลายๆระบบ
ม ครับ
นะคะตรีผลาก็คือมี 3
ครับ
สามอย่าง
อย่าง 3 สมุนไพรด้วยกัน
ค่ะ คือ
คือสมอเทศ
ครับ
สมอไทยแล้วก็มะขามป้อม
ครับ สมอเทศสมอไทยมะขามป้อม
สมอเทศสมอไทยมะขามป้อม
พี่มดสวัสดีแล้วเนี่ย
พี่เหมือนแบบสวัสดีจ้ารู้จักแต่ชุดนักเรียนตาสมอสมอเทศสมอไทยมะขามป้อมเอามะขามป้อมรู้จัก
อ่า
แน่น
ครับ
มะขามป้อมมีวิตามิน E หรือ C มากที่สุด
วิตามินซีเยอะมากๆสาร
ที่เขาลูกกลมๆให้มากิน
ครับ
สำคัญในมะขามป้อมวิจัยมาเยอะมากเลยค่ะว่าสามารถช่วยในการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีมากๆนะคะและที่ต้านอนุมูลอิสระได้ไม่แพ้กันก็คือ
ครับ
ค่ะ
สมอไทยและสมอเทศนี่แหละ
เคยเห็นนะ
นะ ค่ะ
ครับ
รสมันจะขมๆด้วยเคยกิน
ใช่เขาสกัด เอาพวก ผลและเมล็ดของพวกนี้เอามา
อื ม
ทำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
สกัดเอาเฉพาะสารสำคัญมานะ
ค่ะซึ่งไม่ต้องกลัวนะทุกอย่างที่เราสกัดเนี่ยขึ้นชื่อว่ากิฟฟารีรับรองว่าคัดเลือกได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ อย่างดีที่สุดใช
ใช่ควบคุ
เออ
่
มคุณภาพของสารสำคัญแล้วก็คุณภาพของไอตัวสารที่จะก่อให้เกิดเขาเรียกว่าก่
ประโยชน์อะเนาะค่ะ
อให้เกิดประโยชน์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเราก็ควบคุมใส่มาในปริมาณที่เต็มที่
ไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่
ครับ
ค่ะคือภาพของบางคนเนี่ยพี่ตั้มบางทีสมุนไพรเนี่ยนี่เล่าให้ฟังเขาจะ
ค่ะ
ครับ
ขายแบบแถวบ้านอะพี่ยังมีอยู่บ้านอยู่
อืม
ใช่
ไหนเนี่ยแถวบ้านยังมีอยู่บางทีเขาจะหาบมาขายอะ
<chuckles> ค่ะ
อืม
ซึ่งบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสกปรกหรือว่ามันแบบ
ยังไม่
ใช
ใช่มาตรฐานหรือเปล่ากังวลหลาย
่
บางทีเดินผ่านมาผ่านควันรถมาไม่รู้กี่โล
เรื่องกังวลหลายเรื่อง
ใช
แล้วว่า
่
อืม
แต่อันนี้ไม่ต้องกังวลเป็นสมุนไพรที่เราควบคุมการผลิตอยู่
ครับ ครับ
อย่าง
ในกระบวนการการผลิตที่สะอาดแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ปราศจากเชื้ออันก่อให้เกิดโรคแล้วก็พวกโลหะหนักอะไรต่างๆที่มาปนเปื้อนไม่มีอยู่แน่นอน
นะคะ ไม่มี
ครับ
นะได้ประโยชน์จากสมุนไพรมาเต็มที่
ครับ
มีกวาวเครือขาวมีตีผลาแล้วมีอะไรอีกไหม
ตัวนี้ผสมแค่2 ตัวนี้
สองนี้โอ้โห
สองอย่างนี้
ก็โอเคแล้ว
แค่สองอันนี้ก็แบบฟังแล้วสวยเลยยังไม่ทันจะกินเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออถามค่ะเป็นเม็ดใช่ไหม
อยู่ในรูปแบบแคปซูลค่ะ
รับประทานวันละเท่าไหร่คะ
อืม ครับ
วันละ 1-2 แคปซูล
อืม
ถ้าเราขาดฮอร์โมนเยอะๆก็สามารถเพิ่มเป็น2
ครับ
เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเราขาดฮอร์โมนเยอะหรือเปล่า
แคปซูล อย่างเช่นมีผิวเหี่ยวย่น
อืม
อืม
เริ่มสังเกตทันทีเลย
<laughs> หรือว่าเริ่มรู้สึกว่าร่างกายใช่
อ่อนล้าได้ไหมเริ่มรู้สึกที่อ่อนล้าอ่อนเพลียทำงานหนักพักผ่อนไม่พออะไรเงี้ย
หน้า ใช่ ได้
อ
นะคะเพิ่มเป็น
อืม
ืม
2 แคปซูลได้แต่ถ้าทานปกติก็ทาน1แคปซูลก็พอ
ครับ อืม
อื
ครับ
นะแต่ว่าไอ้ด้วยตัวนี้ค่ะเขามีคุณสมบัติคล้ายๆฮอร์โมนอยู่เยอะ
ม
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการรับประทานต้องระวังนิดนึง
อื
ครับ
นะ
ม
เน้นในคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
ค่ะ
<laughs> คืออายุเยอะแล้วนิดนึงประมาณ18ปีขึ้นไป
อือฮึ
นะแต่ว่าถ้า18ปีขึ้นไปแล้วผิวพรรณมีน้ำมีนวลอยู่
ยัง
ครับ
แล้วยังสวยอยู่ก็ยังไม่ต้องเสียเงินมาทานตัว
สวยอยู่นะอืม
ครับ
นี้นะคะเอาคนที่อายุ35ปีขึ้นไปอย่างที่เราบอก
หรือว่าถ้าเป็น18ปี20ปีแต่หน้าอกเล็กล่ะอยากทานได้ไหม
ก็ได้แต่ต้องระมัดระวัง
เออค่ะ
ครับ
มีความระมัดระวังอย่างสูงนิดนึงเนื่องจากว่าเขามีฮอร์โมนเพศหญิงเพราะ
ค่ะ อืม
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจ สภาพร่างกายเราก่อนว่า
ค่ะ
ครับ
บริเวณที่ฮอร์โมนเพศหญิงไปออกฤทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเต้านม
ค่ะ ค่ะ
อืม
มดลูก
ค่ะ
อืม
นะคะมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือ
อะไรหรือเปล่า
อ่
เปล่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอก
า
ครับ
ซีสอ่
ซีส
ครับ
า
ถุงน้ำ
ครับ
หรือว่าบางคนประจำเดือนมาผิดปกติมานิด
ครับ
อืม
มาน้อยมาเยอะหรือว่าปวดท้องมากๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับ
มดลูกเนาะเออค่ะ
มดลูกและ ต้องระวัง
อืม ซึ่งจะมีผลทำให้เกิดไปเร่งปฏิกิริยาใช่ไหมครับ
อืม
อาจจะ
อาการอาจจะรุนแรงขึ้น
อาจจะไปมี
อืม
ใช่
ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะคะ
ต้องไป
เท่านั้นเอง
เพราะ
ตรวจก่อนแล้วค่อยจะรับประทานตัวนี้ได้
ใช่ถ้าปราศจากอาการพวกนี้ทานได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการพวกนี้อยู่ต้องปรึกษาคุณหมอว่าทาน
ค่ะ
ครับ
ได้ไหมอะไรอย่างนี้คุณหมอจะแนะนำเอง
เออ ทานต่อเนื่องไปตลอดกาลนานเลยได้ไหม
ครับ
แนะนำว่าให้มีหยุดบ้าง
ค่ะ
นะ
เพราะเป็นสมุนไพรนั่นแหละ
อืม
ใช่เป็นสมุนไพรหนึ่งมันไปขับออกที่ตับ
ครับ
ตับจะทำงานหนักในการขับออกและที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำคัญคือมันมีความเป็นฮอร์โมนใช่ไหมคะเราก็อาจจะมีช่วงเวลาหยุดเหมือนทานยาคุมอะค่ะ
ครับ
อื
ก็คือทานไปเรื่อยๆ
ม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วหยุด1อาทิตย์นะคะ
ในช่วง1เดือนเนี่ยเว้นสักอาทิตย์หนึ่งครับ
ใช่เว้นสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์ที่ประจำเดือนมาก็ได้
ที่เมื่อกี้พี่เชอรี่บอกเราไงว่าให้เริ่มต้นรับประทานในวันที่5
ครับ
ค่ะ
ของการมีประจำเดือนคือมีประจำเดือนวันแรกปุ๊บนับไป
5 วัน
วันที่ 5ให้กิน
เริ่มเม็ดที่ 1
อ่า
ทานต่อไปเรื่อยๆนะคะจนมีช่วงที่ให้หยุด1 อาทิตย์นะคะทีนี้มันก็เหมือนกับการทานยาคุม
ค่ะ อ่า อืม
ของผู้หญิงแต่ว่าเขาไม่มีฤทธิ์ในการเป็นตัวคุมกำเนิดนะคะ
ค่ะ อ่าโอเคเข้าใจละ
ค่ะ
อืม
ก็รับประทานไปได้อย่างนี้
ครับ
ได้
สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานอยู่แล้วเมื่อกี้พี่เชอรี่ก็บอก
ใช่ เด็กก็ห้ามรับประทานให้บรรลุ
ครับ
เด็กจะไปทานทำไม
นิติภาวะก่อน
เออ
<laughs> ครับ
นะคะ
ผิวพรรณเขาดีอยู่แล้วเนาะ
เอออ่ะอันนี้สำหรับคุณผู้ชายเรียบร้อยเอ้ยสำหรับคุณผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับราชินี
ค่ะ
ค่ะ
สมุนไพร
ใช่
นะครับจบไปแล้ว
ต่อมาเป็นราชาแห่งสมุนไพร
โอ้โหสุดยอดมา
เออค่ะ
<laughs> ผลิตภัณฑ์
กต้องหามงกุฎมาใส่ครับ
อืม
ตัวนี้ใหญ่หน่อย
ครับ
นะคะเนื่องจากเขาร้อนแรงแล้วจัดกล่องมันอยู่ในรูปของสีแดงเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมแรงฤทธิ์มากๆครับ
อืม
ใช่ส่วนประกอบสำคัญเขาก็คือกวาวเครือแดง
ผม
กวาวเครือแดง
ครับ
นะคะตัวนี้สีแดงจะเหมาะกับคุณผู้ชาย
อ่า
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเขาจะไปเสริมกำลังวังชา
อืม
แล้วก็เสริมเขาเรียกว่าสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยเล็ก
ครับ
อืม
น้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสมุนไพรที่ใช้มาแต่โบราณ
ค่ะ
อืม
ที่อยู่ในสูตรการบำรุงคุณ
ครับ
ของคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
ผู้ชาย
อืม
อ่าค่ะ
ใช่
เป็นยาอายุวัฒนะเช่นกันไหมครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากกวาวเครือแดงที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้เราคุยกับ คุณพี่เชอรี่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ว่ามีคุณประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เรายังใส่ตรีผลาเข้าไปด้วย
อืมเหมือนกัน
เมื่อกี้เลย
แน่นอนมาคู่
เลย
สมอเทศสมอไทยแล้วก็มะขามป้อม
กัน
โอ้โห
โอ้โหแม่น
อ้าว
เป๊ะเป๊ะเป๊ะสุดยอดมาก
มาก ค่ะ
เก่งจริงผู้หญิงคนนี้
ครับ
เออ
ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ตีผลา
ครับ
ฉันจะไปเล่าให้ลูกให้หลานฉันฟังฉันเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
จำไว้นะ
ตีผลา
แปลว่าสูตรเหมือนกันคล้ายกันเลย
คล้ายกัน
ผสมตัวกาวเครือแล้วก็จะมีตรีผลาเข้าไป
ใช่
ครับ
อืม
ก็คือมีความเป็นยาอายุวัฒนะแล้วก็บำรุงสุขภาพโดยรวมด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้เรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
อืมครับ
อ่า
นะคะ นอกจากนี้เขายังแรงฤทธิ์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
แรงฤทธิ์เป็นยังไงครับ
ใส่โสมเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่
อ๋อมีส่วนสกัดโสมด้วย
อ๋อ
ใช่ก็คือเพิ่มกำลังวังชา
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่มเขาเรียกว่าความมีสุขภาพที่ดี
ครับ
อืม
นะ
ความสมบูรณ์
ความสมบูรณ์ของคุณผู้ชายเข้าไปด้วย
ครับ
ค่ะโอ้โห
อืม
นั่นเอง
เรียกว่าหนึ่งเม็ดนี่อยู่เลย
รับประทานเท่าไหร่ครับสนใจแล้วครับ
ใช่ วัน ของคุณผู้ชายวันละ 1เม็ดเพียงพอค่ะ
ครับ
อย่าไปกินเยอะนะ
ไม่ต้องสองเหรอ ไม่เหมือนคุณผู้หญิงเหรอต้องการเสริมเยอะๆหรือต้องการเพิ่มเยอะๆสองไม่ได้เหรอ
2เปลี่ยนเป็นก็เป็น ตัวกวาวเครือแดงคู่กับโสม
ครับ อ๋อ
คู่กับกระเทียมไปดีกว่า
ตัวกาวเครือเนี่ยวันละเม็ดพอืแล้ว
อ
วันละเม็ด
ม
ครับผมเพียงพอละ
พอแล้ว นะคะ
พอแล้วนะไม่ต้องไปเพิ่มเสริมอะไรมากมาย
สงสัยไงนึกว่าทานเยอะๆแล้วจะยิ่งเพิ่ม
เออ แล้วคุณผู้ชายต้องมีหยุดเหมือนคุณผู้หญิงไหมคุณผู้หญิงนับเดือนประจำเดือนคุณผู้ชายเอาอะไรดี
พลัง อืม นับอะไรดีครับ
คุณผู้ชายก็ทานต่อเนื่องไปสัก3 เดือนให้หยุด1อาทิตย์
ครับ 3 เดือนนะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็น
เออก็ถือว่าสบาย
คือทานต่อเนื่องได้มากกว่า
สมุนไพร
อืม
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อวงจรของฮอร์โมนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกเดือนใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขามีความเป็นสมุนไพร
ครับ ครับ
อืม
มีตรีผลาด้วยมีโสมด้วยมียาแผนโบราณอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้เวลาตับในการกำจัดออกนิดนึง 3เดือนกินไปละหยุด1อาทิตย์เดือนที่4หยุด1อาทิตย์แล้วก็ทานต่อได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชายนี่ไม่จำเป็นต้องไปตรวจสุขภาพก่อนรับประทานใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่ามันไม่มีผลต่อฮอร์โมนแต่ทีนี้อาจจะมีผลนิดหน่อยกับการเต้นของหัวใจ
อืม ครับ
นะคะคุณผู้ชายก็ตรวจสุขภาพของหัวใจให้ดี
อืม
ครับเป็นยังไงครับถือเป็นข้อห้าม
นิดหนึ่ง
อืม
ไหมครับข้อระมัดระวัง
ข้อระมัดระวังถ้ามีโรคผิดปกติเกี่ยวกับหัวใจอะค่ะ
ครับ ความดัน
ค่ะ
ใช่ความดันหัวใจเต้นผิดปกติหรือว่า
อืม
มีอาการที่เขาเรียกว่าหลอดเลือดและหัวใจผิดปกติ
เป็นปกติค่ะ
ครับ
ให้ปรึกษาคุณหมอก่อนรับประทาน
ครับผม
อืมก็เพียงเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เหมือนกับกวาวเครือขาวไหมคะเด็ก
เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน
คุณผู้หญิงเขาไม่กินหรอกกวาวเครือ
เออมีไหมมีสุภาพสตรีทานไหม
ไม่น่าจะซื้อไปผิดนะคะ <laughs> ใช่
อ๋อไม่มีใครเขาทานกันเนาะ ครับเขา
ไม่หรือว่าเขาอยากจะ
เพราะว่า
ก็แบ่งประเภทอยู่แล้วจริงๆถ้า
สร้างกล้ามเนื้อล่ะ
ความ
คุณสุภาพสตรีทานได้ไหม
ก็ทานได้นะคะก็จะเหมือนกับเป็นการเพิ่มกำลังวังชาใ
ครับ อ๋
อ
ห้รู้สึกว่าไม่
อื
ม
เหน็ดเหนื่อยอะไรอย่างนี้
แต่จริงๆผู้หญิงก็ไปกินกวาวเครือขาวมันก็ได้ประโยชน์มากกว่า
อืม อืม
ใช
ไง
นะครับอยู่แล้ว
่
ใช่ไหม
แบ่งกันชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
เด็กห้ามทานผู้ใหญ่เนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยคือฟังดูแล้วมันดูเข้มข้นไง
ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่อายุถึงเท่าไหร่ทานได้100 ปีก็ทานได้เหรอน้องเป้
ก็ดูฟังก์ชันการทำงานของตับ
ครับ
เนื่องจากมันมีสมุนไพรอยู่เยอะอย่างที่เป้บอกเพราะฉะนั้นถ้าตับยังทำงานดีอยู่ก็สามารถทานได้ตามปกติ
อื ม
ครับ
หรออายุเท่าไหร่ก็ทานได้เลยเนาะ
ค่ะ ใช่
เออ work นะ
เป็นยาอายุวัฒนะ
อื
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ทราบว่าตับทำงานดีหรือเปล่าไม่รู้
ม
ค่ะ
นะคะก็60
ครับ
ปีก็ให้ระมัดระวังอาจจะมีช่วงระยะเวลาในการหยุดทานเฉพาะเวลาที่จำเป็นก็
ครับ ครับ
อืม
พอ
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
60ปีขึ้นไปให้ระวังหน่อยดูแลสุขภาพอะ
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ถ้าเกิดเราทานอาหารเสริมหลายตัวเนี่ยสองตัวนี้เขาไปขัดขวางการทำงานของตัวไหนบ้างไหมคะ
ไม่ขัดขวางค่ะแน่นอนว่าเขาตัวของเขาเองเขาก็ออกฤทธิ์ในส่วนของเขานะคะอาหารเสริมตัวอื่นๆอาจจะช่วยมาเสริมฤทธิ์ของเขาได้อย่างเช่นโสมกระเทียมอะไรเงี้ยก็จะมาช่วยเสริมในฝั่งสีแดง
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ฝั่งของราชาของเรานะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวของผู้หญิงอย่างเช่นพวก
ค่ะ ค่ะ
น้ำเต้าหู้อย่าง
อืม
สารสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ
ครับ
slendrine soya whey protein ตัวนี้ก็จะมีไฟโตเอสโตรเจนอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีคุณสมบัติที่คล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตร
อื
ไปส่งเสริมกัน
เจน
ม
ด้วย
ส่งเสริมตัวนี้ได้เช่นกัน
ค่ะสามารถรับประทานร่วมกันได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมบางท่านทานอยู่หลายตัว
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับกวาวเครือแดงแล้วก็กวาวเครือขาวไปแล้วเรียบร้อยนะคะสามารถเลือกรับประทานได้ตามความเหมาะสมแล้วก็ความต้องการของร่างกายของแต่ละท่านนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณน้องเป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้องเป้ครับครับ
ค่ะ
และท่านผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารของรายการเรานะครับ ในเว็บไซต์ครับ www.giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เข้าไปคลิกไลค์ก็ได้ เข้าไปคอมเมนต์เราก็ได้นะคะ
ครับ
ที่ www.facebook.com/giffarineschannel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้ง 3 คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ